โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้ผมทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เรามาลองลบออก โอ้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  ใช้ได้นะครับเนี่ย ครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสายซิ่งคาร์แคร์นะครับสำหรับในคลิปนี้ มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าจะลบคราบยางมะตอยออก ทำอย่างไรดีนะครับผม สำหรับในครั้งนี้ผมมี ตัวเลือกมาให้ดูกันสองตัวนะครับระหว่างสเตคลีน กับกาน่านะครับทั้งสองตัวนี้หาซื้อได้ในราคาไม่เกินหนึ่งร้อยบาททั้งคู่นะครับแต่ว่าอย่างไหนจะดีกว่ากันเดี๋ยวเราลองมาดูกันสดๆเลยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นรถลูกค้าที่โดนยางมะตอยมานะครับค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทั้งสอง ตัวนี้ที่ผมเอามาขัดให้ดูกัน ว่าตัวไหนจะออกง่ายกว่ากันนะครับ ระหว่างกาน่ากับ สเตคลีนนี่นะฮะ งบไม่เกินหนึ่งร้อยบาททั้งคู่นะครับหาซื้อได้ ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปก็มีนะครับผม โอเคครับ สำหรับครั้งแรกเราจะทดลองจากสเตคลีนก่อนนะครับผม ตัวสเตคลีนนี่ผมเคยใช้แล้วเหมือนกันแหละครับจริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่ามัน เหมือนกับว่าเราต้องทาทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับแล้วค่อยมาเช็ดออก เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ให้ทาเยอะๆเลยนะ ทำจุดเล็กๆพอนะครับผม แค่ทดสอบด้วยกันครับ ขนาดนี้ใช้ นิ้วขัดนะครับ ยังไม่ค่อยออกนะครับผม เดี๋ยวลองทิ้งไว้สักครู่ก่อนนะครับผม โอเคครับหลังจากเมื่อกี้ผมทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เรามาลองลบออก โอ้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  ใช้ได้นะครับเนี่ย นี่ผมต้องใช้ผ้านะเพื่อจะได้มีความหยาบของผ้าช่วย เช็ดออกด้วย โอ้โห ก็หายไปนะครับ ถือว่าหายอยู่นะครับผม แค่ตรงนี้นะที่เราทาไว้นะครับ หายนะครับจากที่ ถ้าเปรียบเทียบกับตอนแรก ตรงนี้ค่อนข้างหนานะครับ หายอยู่ครับ เดี๋ยวทาซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็น่าจะโอเคขึ้นนี่ผมลูบเบาๆนะฮะ กลัวสีผิวรถจะเป็นรอยผ้า ถ้าเรากดแรงเกินไปนะครับผม หายระดับหนึ่ง ถือว่าเหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันครับสำหรับผม เหลือตรงนี้ฮะเดี๋ยวเรามาลอง ใช้กาน่ากันดูนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ ผมใช้กาน่านะ เดี๋ยวทาแล้วทิ้งไว้ สักครู่เหมือน สเตคีแล้วกันครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ ทิ้งไว้นะเหมือนจะออกหมดแล้วนะครับ ลูบไปเลยดีกว่ามั้งครับเนี่ย กาน่านะครับ ไม่ทิ้งไว้นะฮะ รู้สึกว่าทาแล้วลูบ ก็ออกเลยนะครับ ครับอันนี้ฝั่งกาน่าก็ ไม่ต้องทิ้งไว้ก็ลูบออกเลยนะครับเมื่อกี้ ฝั่งสเตคลีนผมลูบ ก็ยังไม่ค่อยออกนะตอนแรกก็เลยปล่อยทิ้งไว้ แต่ปล่อยทิ้งไว้แล้วมาเช็ดก็ออกเหมือนกันครับ ฝั่งกาน่านี่เวลาใช้ผ้าเช็ดแล้วรู้สึกว่ามันลื่น ลื่นเลยครับฝั่งสเตคลีนยังมีเหนียวเหนียวหนึบๆนิดนึงครับ ครับงั้นผมขออนุญาตสรุปเลยนะส่วนตัวสำหรับผมแล้ว ถือว่ากาน่า ออกง่ายกว่าครับ และก็จบในทีเดียวได้เลยครับ ทาแล้วเช็ด ก็เหมือนเป็นการขัดสีรถไปในตัวด้วย แต่ว่า แต่ว่ามีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ในตัวกาน่านั้นมัน ค่อนข้าง กัดกัดแลกเกอร์ครับ ถ้าเกิดเราใช้บ่อยๆแลกเกอร์เราจะถูกกัดบางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ ต้องขอเตือนเพื่อนๆไว้เลยนะครับผม จะว่าไม่แนะนำก็ ไม่ไม่เชิงอะจะว่าแนะนำก็ คือใช้ได้แต่ว่า ไม่ค่อยบ่อย แต่ถ้าใช้บ่อยก็ต้องยอมรับในเรื่องของแลกเกอร์ที่จะหายไปครับผม แลกเกอร์ถ้าหายไป อยากให้มันกลับมาเงาเหมือนเดิม ผมแนะนำให้ เคลือบแก้วครับ เคลือบแก้วก็เหมือนกัน เอาแลกเกอร์มาพ่นทับ เหมือนเดิมตอนออกรถใหม่ๆฮะ เคลือบแก้วมีหลายเกรด ยังไงไปศึกษาดูได้ครับในเรื่องของการเคลือบแก้วรถยนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สรุป กาหน้าออกง่ายกว่า เดี๋ยวผมนั่งเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าต่อ อีกสักครู่ก็ เตรียมส่งงาน ได้แล้วครับผม ขอบคุณครับผม